สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ครับมาพบกับอู๋นำไชยคลิปที่สามเด้อครับผม ลุยกันต่อตอนเนื่องไปเลยครับ พ่อสุราษฎร์ครับผม มาแล้วครับล็อกบนครับผม บนอย่างเดียว นี่แหละครับงวดนี้พอเพิ่น บ่ได้ให้สามคู่ครับเพราะว่ากันไว้ บนนี่พอเพิ่นช่วยอยู่แล้วเนาะครับพอเพิ่นก็เลยจัดให้หกคู่ไปเลยครับงวดนี้ เอาก็ บ่ได้ถือว่าเยอะบ่ถือว่าถือว่าน้อย ครับพอดีครับผมท่านผู้ชมโนหันพอเพิ่นให้สาม สามคู่สองตัวบน งวดนี้มาแล้วครับผม เอาพิจารณาเบื้องนำกันครับวิ่งบนเม็ดเดียวสองตัวบนหกคู่ครับเน้นที่เม็ดเดียวเหมือนเดิม งวดว่าหัน เพิ่นให้ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปด เพิ่นบ่ได้จับเจ็ดกับแปดใส่กันงวดนี้เพิ่นเฮ็ดเต็มสูตรไปเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับก่อนอื่นครับก่อนที่ไปเบิ่งตัวเลขผมก็ต้องขอบคุณพ่อสุราษฎร์ครับที่นำข้อมูลตัวเลข มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันเด้อครับผมในงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับ ลุยกันต่อนี่แหละครับ เอาบรรยากาศฟ้า แดดแดดจังซี่แหละครับฮ้อนแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ตอนนี้ก็แปดโมงเช้าครับผมแปดโมงสิไปหาเก้าโมงแล้วครับผม แปดโมงห้าสิบสี่สิบนี่แหละครับท่านผู้ชมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็สิไปโหลดคลิป อยู่บ้านน้องแบงค์อีกเทื่อนึงประมาณเก้าโมงกว่าๆก็สิได้ลง รวดเดียวไปเลยครับสามคลิปนี้ นี่แหละครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำไชยออมน้ำโชคให้ด้วยครับทั้งหวยไทยหวยลาว มื้อนี้เรียบลงแน่ครับจัดสุดเต็มไปเลยทั้งเที่ยออมน้ำโชคมีอาการเจ็บท้องหรือว่า ปวดฟันปวดหัว ประมาณนี้เนาะครับก็สิได้พาไปโรงพยาบาลเลยครับ นี่แหละครับช่วงนี้ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแหล้วครับท่านผู้ชมเป็นหยังมากอะบ่มีไผอ่าอยู่นำก็สิได้ยากอีกต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วนี่แหละครับแนวทางตัวเลข ตามให้ เอฟ ซี ด่วนๆ บ่ได้แบบชิวๆผ่อนคลายเนาะครับลางเที่ยก็ลงคลิปบ่เต็มแน่บ่ครบแน่นี่แหละครับ ก็ จังใดก็ตามให้ เอฟ ซี อยู่เหมือนเดิมเด้อครับท่านผู้ชมฝากติดตามให้เด้อครับ นี่แหละครับบรรยากาศ ยามเช้าๆแบบนี้ กูน้ำใช้อัดสามคลิปแล้วเก้าโมงเลยเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเอาเดี๋ยวสิไป ตัดคลิปลงรวดเดียวรัวๆให้เลยครับ ที่แรกอะชั่วโมงละคลิปตอนนี้ก็สามสิบนาทีลงคลิปหนึ่งประมาณนี้เลยครับให้มันรวดเดียว เอฟ ซี ทางช่องสิบ่ได้รอนานประมาณนี้เนาะครับก็สิได้ลงให้ทุกท่านไปเลย เอาหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับขออนุญาตเกริ่นหัวหม่อนจักข้าวก่อนเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับผมก็สิได้ ทำการนำเสนอตัวเลขอีกจักหน่อยนี่แหละครับอดทนฟังรอก่อนครับแปดนาทีแป๊บเดียวท่านผู้ชมบ่ถึงสิบ สิบเอ็ดแน่นอน นี่แหละครับผมฮอดแปดนาทีผมก็ตัดคลิปจบลงให้ทุกท่านเลยครับ นี่แหละครับก็ขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่คนอ่าอุตส่าห์ฟังจนจบคลิปให้ผมเนาะครับ นี่แหละครับหรือว่า เอฟ ซี ทางช่องเพิ่นจะเข้ามาเป็นกำลังแรงใจ แต่ว่าบ่เบิ่งตัวเลขหรอกครับ เข้ามาเบิ่งอ่าให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนาะครับ ก็ขอบคุณเด้อครับผม นี่แหละครับไปลุยกันต่อ หัววันที่สิบหกครับ มื้อวานก็ ลง แนวทางตัวเลขไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับแต่ละเซียนแต่ละสำนักก็ขอบคุณทุกท่านที่คอย ติดตามอยู่เสมอเนาะครับนึกว่า เอฟ ซี จะ บ่ ติดตามแล้วนะครับผมที่ผมบ่ค่อยได้ลงขอบคุณทุกท่านที่คอยเข้าใจ support ทุกท่านเนาะครับนี่แหละครับช่วงนี้ผมก็แล่นหน้าแล่นหลังแน่แหละครับท่านผู้ชมบางทีก็พาเอาน้ำโชคกลับบ้านบางทีก็ไปโรงพยาบาลก็ไปกลับมานี่แหละครับ หน่อยๆเทียที่จะได้ออกมาหน้าแต่กี้ออกมาหน้าซุมืออัดคลิปลงให้ เอฟ ซี รวดเดียวรวดเดียวเลยครับท่านผู้ชม ครับบ่เป็นหยังครับ มีเวลาได้กันทุกคน รอลุยกันต่อนี่นะครับหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับท่านผู้ชมพ่อสุราษฎร์ครับ เอาเดี๋ยวผมจะพาไปนำเสนอตัวเลขพ่อสุราษฎร์เด้อครับบาดนี้ สิมีงวดเก่ากับงวดใหม่งวดเก่าคือบ่เข้าเด้อครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางช่องบอกว่า งวดเก่าบ่เข้าก็เอามาเบิ่งโลดอูน้ำไส้ถ้ามันใกล้หรือว่ามันเสียดจักหน่อยนี่เอามาเบิ่งพอเป็นแนวทางพอจับเดาทางถูกแต่ว่าจะมี เอฟ ซี ประเภทหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม บ่เข้าสิเอามาเบิ่งเฮ็ดหยัง มันบ่เข้าไปแล้ว นี่แหละครับผมก็งงคือกันบ่รู้ว่าผมจะเอาคำใด แต่ว่า เอฟ ซี ทางช่องอีกท่านหนึ่งส่วนมากเนาะครับก็บอกว่าเอามาเบิ่งโลด จะได้เป็นเพียงแนวทางบ่เข้าก็เอามาเบิ่ง ว่าได้ตามเพิ่นอีหลีบ่ประมาณนี้เนาะครับถ้าจังใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขปรับปรุงให้ครับ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับท่านผู้ชมงวดเก่ากับงวดใหม่ไปเลย นี่ครับพ่อสุราษฎร์ครับผม นี่ครับพ่อสุราษฎร์ครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบแปดนี่คืองวดเก่าครับเขียนไว้อย่างละเอียดชัดเจนงวดเก่าครับ เบ้งบนศูนย์ครับผมเพิ่นจับให้สองตัวบนศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่ผมเลยโยงให้ครับมันไก่ เจ็ดกับแปดนี่ครับเจ็ดกับแปดเพิ่นบ่ได้จับเพิ่นให้แค่สามคู่แค่นี้ครับ เลขออกเจ็ดแปด นี่แหละครับถ้าเอาอีหลีนะครับท่านผู้ชมถ้าเพิ่นบ่เอาศูนย์มานี่ เก้า เจ็ด แปดถ้า เอฟ ซี ทางช่องเพิ่น อ่าเล่นมาคอตนะครับจับโยงไปแบบกินสองประมาณนี้ครับ เก้าเจ็ดแปด สุดยอดเลยพ่อสุราษฎร์ ถือว่า แม่นอยู่เด้อครับท่านผู้ชมเพิ่นให้มาสามคู่แค่นี้อูน้ำใช้เลยบอกว่าจัดสุดเต็มมาเลยพ่อ เอฟ ซี ทางช่องคอยสิบ่ว่าเฮากัก เพิ่นก็เลยจัดมาหกคู่ไปเลยงวดว่างหันเพิ่นก็เสียดายอยู่ครับเพิ่นบ่ได้จับสามตัวให้เพิ่นมีแต่สองตัวบนเพิ่นวิ่งศูนย์ บัดศูนย์บ่มา มาแต่เก้าเจ็ดแปด สุดยอดเลยครับสามตัวตรง เก้าเจ็ดแปด เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้ เอฟ ซี ทางช่องด้วยครับว่าสามตัวตรงนี้สุดยอดเลยครับเสียดมาเอามาเบิ่งงวดใหม่ล่าสุดจัดให้สุดเต็มไปเลย นี่ครับท่านผู้ชมพ่อสุราษฎร์วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วิ่งบนสี่เม็ดเดียวสองตัวบน สี่ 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 ห้า สี่ หก ห้า สี่ ห้า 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 หก ครับผมเน้นที่ห้าห้าครับท่านผู้ชม เน้นที่หาหาอย่างเดียวเลยครับพ่อสุราษฎร์ มากระจัดคัดกระพานนี่แหละครับแนวทางตัวเลขหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาเรื่อยๆเนาะครับคลิปนี้บนอย่างเดียวครับผมมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ผมก็ตามพอนายสุดฟันธงบนเขาแปดเจ็ดเจ็ดแปดตรงๆคลิปสองผมก็ตามพอไพ่บูลเด่นบนเขาแปดลักหน่วยเจ็ดแปดตรงๆ แล้วก็คลิปสามพอสุราษฎร์ครับเขาสามตัวแบบว่าบ่ได้จับคู่เก้าเจ็ดแปดนี่แหละครับผม สุดยอดครับตามกันต่อครับ มื้อนี้ก็อธิบายให้ เอฟ ซี ทางช่องละเอียดชัดเจนเนาะครับท่านผู้ชมถ้าผิดพลาดหม้องใดก็คอมเมนต์มาได้ ผมก็บ่ได้ว่าเพิ่นเข้าแต่ว่าเอาเป็นเพียงแนวทางตัวเลข มันก็ยังมีใน กระดาษเล่มนี้เลขออกเก้าเจ็ดแปดแม่นบ่ครับท่านผู้ชมนี่แหละครับแค่จับคู่บ่ถูกแค่นั้นเอง นี่แหละครับเอา ลองเบิ่งครับพ่อสุราษฎร์มาเป็นที่เรียบร้อยก็แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมทางช่องทุกท่าน ลองเบิ่งเผื่อมันโศกมันหมานปังๆนำกันครับผม มักกะจัดขัดกะพานนี่แหละครับแนวทางตัวเลข หามบ่ได้กะจัดเลยครับท่านผู้ชมมีแต่สิจัดเบาจัดหนักแค่นั้น ก็ให้ เอฟ ซี ดวงดีทุกท่านเด้อครับผม เป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านอยู่ตลอด นี่แหละครับ ลองเบิ่งพ่อสุราษฎร์งวดนี้บ่มางวดนี้จะมางวดไหนนี่แหละครับท่านผู้ชม เอาเก้าเจ็ดแปดก็สุดยอดเหมือนกันแต่ว่าจับคู่บ่ได้ครับผม งวดนี้เพิ่นก็ให้สองตัวบนล่างสองตัวบนคือเก่าครับท่านผู้ชมล่างบ่มีเดี๋ยวล่างสิตามอีกเทื่อนึง นี่แหละครับเอาแนวทางตัวเลขพอเพิ่นก็มีเพียงซ้ำนี่แหละครับ ก็ อธิบายอย่างรวดเดียวสาวเดียวให้ เอฟ ซี เข้าใจไปเลยเนาะครับว่าเป็นจังไดงวดเก่างวดใหม่สอง อ่าแผ่นกระดาษนี้ของพ่อสุราษฎร์ สำหรับบนอย่างเดียวเลขล็อกวงในบนอย่างเดียวพ่อสุราษฎร์ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขเซียนเปิ่นจัดมาให้ เอฟ ซี ทางช่องด่วนๆนะครับ อู๋นำไชยก็ต้องขอบคุณพ่อสุราษฎร์อีกครั้งเด้อครับที่นำตัวเลขแนวทางมันหมานมาให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับกะ สิได้อวยพรปิดคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านได้ไปเบิ่งนำกันเด้อครับผมให้ทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งเดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัยมันหมานนำกันครับวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผม สวัสดีครับ